ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกตัดผม รองทรงแสกกลางนะครับสำหรับคนผมชี้แบบนี้นะครับแล้วก็หนาด้วยนะเราจะตัดกันอย่างไรนะครับ step แรกนะครับสำหรับคนผมยาวแบบนี้เลยนะครับให้เรา แยกการทำงานเป็น2ส่วนนะ ส่วนบน แบ่งผมไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อยู่ประมาณจุดเถิกของลูกค้านะครับซี่ของการแบ่งผมนะ เราแบ่งผมด้านบนไว้เพื่อให้เราทำงานส่วนล่างได้อย่างสะดวกนะครับสำหรับนักเรียนช่างใหม่นะครับ และ เรามาทำใน step ที่1นะครับนั่นก็คือการ ขึ้นทรงนะครับณจุดนี้ผมขอขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย มีการ request เข้ามานะครับวันนี้เราก็จะขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับอันดับแรกเลยนะครับ หวีสอดนะครับและก็เผยหน้าหวีนะครับหวีสอดเผยหน้าหวีออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อให้เกิดขอบ ของฐานทรงนะครับได้อย่างชัดเจนนะ ด้านข้างนะครับขอบของฐานทรงเนี่ยจะอยู่ประมาณ กลางๆนะครับ อยู่ เหนือคิ้วเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนะ แนวเส้นนะจะต้องเท่าๆกันนะครับขอบนะครับ ทำทีละ step นะครับจากนั้นเราก็จะใช้ฟันเปล่านะครับโยกฟันลงมานะครับ เป็น 0.5 เก็บนะครับผมเก็บจอนนะ จากนั้นเรา ขึ้นฐานทรงคร่าวๆไว้ก่อนนั้นเพื่อนนะ ขึ้นฐานทรงคร่าวๆไว้ก่อน ด้านหลังนะครับให้เราวางหวีในลักษณะนี้ จากนั้น กินเส้นผมนะครับกินเส้นผมสร้าง กรอบทรงนะครับสร้างฐานทรง ประมาณนี้นะครับสอดแล้วก็ปาดกินเนื้อผม ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยขอให้เป็นขอบทรงที่ชัดเจนนะครับ ทำอย่างไรมันจะเป็นขอบทรงล่ะ ให้เราสอดหวีแล้วก็เผยหน้าหวีจากนั้นกินเส้นผมด้านล่างและด้านในนะครับ ส่วนด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะสำหรับคนผมชี้นะครับช่างใหม่น่าจะเป็นอุปสรรคนะครับก็ค่อยๆทำนะครับแล้วก็ค่อยๆฝึกนะครับ ด้านหลังก็ สอดหวีเผยหน้าหวีออกมาให้เท่าๆกัน เพื่อให้เป็นขอบทรงที่ชัดเจนนะครับ สำคัญเลยนะสำหรับคนผมชี้ ขอบทรงต้องชัดเจนนะครับ นั่นก็คือการสอดหวีเผยหน้าหวีแล้วปาดกินเนื้อผม แค่ด้านล่างนะครับผม ประมาณนี้นะครับค่อยๆทำนะครับไปทีละ step เนาะ ค่อยๆสร้างฐานทรงไปทีละ step นะครับ สำหรับช่างใหม่นะครับผม ข้างหลังนะครับก็สอดปาดนะครับสอดเผยปาดนะครับ สอดเผยปาดนะครับเพื่อ ให้ได้ขอบทรงนะครับที่ชัดเจนเห็นไหมครับขอบทรง นะครับผมด้านขวานะครับตอนนี้ไล่ออกมานะครับ ประมาณท้ายทอยแล้วนะ ก็จะดู เริ่มเห็นขอบทรงนะครับหรือว่าฐานทรงนั่นเองนะที่เริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็ ไม่มี วิธีที่ซับซ้อนนะครับสำหรับการขึ้นฐานทรงด้วยหวีนั่นก็คือการสร้าง ฐานทรงนะครับ และก็ทำให้ขอบทรงนะชัดเจนว่าทรงนี้เป็นทรงอะไรนั่นเองนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้เบอร์0นะครับ ไถ เก็บเล็กน้อยนะ สำหรับคนผมชี้แบบนี้นะเราก็ต้องค่อยๆปาดนะครับ ค่อยๆปาดจากนั้นฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ พับใบหูลงสอดหวีแล้วเผยจากนั้นปาดเพื่อให้เกิดขอบทรงหรือกรอบทรงฐานทรงที่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ หลังใบหูวางหู วางหวีในลักษณะนี้นะครับไม่ใช่วางหูนะครับ หูลูกค้าไม่ควรจับมาวางนะครับเห็นไหมครับ สอดหวีลึกๆจากนั้นก็เผยหน้าหวีออกมานะครับ ปาดผมด้านในนะครับ สำหรับคนที่เป็นผมชี้นะครับให้เราใช้วิธีนี้นะครับ แต่คนที่เป็นผมแบบ ผมเส้นเล็กเนี่ย การขึ้นฐานทรงเนี่ยจะง่ายกว่านะครับสำหรับคนผมชี้การขึ้นฐานทรงด้วยหวี จะมีความยากกว่านะครับเพราะว่าผมที่ชี้ นะครับทำให้เราเนี่ย สร้าง ฐานทรงยากกว่านั่นเองนะ พอเราสร้างฐานทรงคร่าวๆนะจากนั้นเราก็จะมากันขอบนะครับด้วยปัตตาเลี่ยน5017นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้แค่มุมเท่านั้นนะครับเพราะว่าความคมเนี่ย ขั้นเทพอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเก็บจอนให้เนียนนะครับผม หลังจากที่เราสะบัดด้วยเบอร์ 0.5 จอนแล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บด้วยหวีนะครับเพื่อให้เชื่อมกันนะ นี่ครับช่างมีนานะครับก็ทำงานด้วยกันนะครับ อยู่ร้านเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ อยากออกกล้องนะครับวันนี้ช่างมีนานะครับ จากนั้นก็ กันนะครับด้านหลังด้วยนะด้านหลังก็ กันให้เส้นคมชัดเนี่ยเราก็ต้องกันให้เส้นทับเส้นนะครับ จากนั้นก็ เก็บรายละเอียดนะ เมื่อกี้เราสร้างฐานทรง เรียบร้อยแล้วนะตอนเนี้ย เราจะมาเก็บรายละเอียดของฐานทรง นะครับเพื่อให้ฐานทรงเนี่ยดู สวยงาม นะดูรับกับ เส้นผมชี้ด้านบนนะครับตอนนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียด ตัวนี้เนี่ยผมเลือกใช้ 5017 เก็บรายละเอียดเพราะว่า 5017 เนี่ยกินเวลาที่กินเส้นผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เข้าซอกมุมได้ดีกว่านะครับด้วยที่ฟัน ตัวเล็กนะครับเข้าซอกเข้ามุมนะครับได้ดีกว่าผมเลยชอบใช้ 5017 นะครับผมประสิทธิภาพเนี่ยก็ถือว่าเวลาที่ตัดเส้นผมเนี่ย ค่อนข้างเรียบเนียนเสมอกันดีนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเราก็จะเก็บ ด้านล่างนะตรงไหนที่ยังไม่เรียบเนียนนะ เราก็เก็บ และก็สร้างฐานทรงให้มันดู smooth นะครับดูสวยงาม ดูแบบไม่ เป็นคลื่นของเส้นผมสำหรับผมชี้นั่นเองนะครับ แต่นะครับการเก็บรายละเอียดอย่า เก็บขึ้นไปจนลบขอบเยอะมากนะครับเพราะว่า จุดนี้เราต้องโชว์ขอบนะครับนิดนึงเนาะเราต้องโชว์ขอบนะครับ สำหรับ ทรงนี้นะครับผมก็ ตอนนี้เราก็จะกันด้วยนะครับ กัน บริเวณใบหูนะครับแล้วก็กัน ตรงจอนนะครับจากนั้นก็เก็บรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับผม สอดหวีแล้วปาดนะครับ สอดหวีแล้วปาดนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตได้เลยว่า ถ้าเราใช้ปัตตาเลี่ยนตัวเล็กเนี่ยมันจะเข้าซอกเข้ามุมได้ดีกว่านะครับและเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีกว่าปัตตาเลี่ยนตัวใหญ่นะ สำหรับผมก็ชอบใช้ 507 เก็บรายละเอียดซะมากกว่านะครับเพราะมันสะดวกนั่นเองนะ ตอนนี้ก็ เราก็จะเก็บรายละเอียดให้รอบศีรษะเลยนะ จากนั้นเก็บรายละเอียดการกันนะครับผมการกันทั้งซ้ายและขวานี่ต้องเท่ากันนะครับอย่าให้ซ้าย เข้าลึกเกินไปนะครับหรือขวาเนี่ยเข้าลึกเกินไปนะพอดีพอดีนะครับ จากนั้นก็เก็บท้ายทอยนิดนึงด้วยเบอร์0นะครับ และจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้หวีเล็กนะ เก็บความนวลนะครับหวีเล็กก็คือหวีซอยนั่นเองนะเก็บความนวลเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะตรงไหนที่ยังดูไม่ ขาวนวลกลืนยังไม่ smooth ในเรื่องของจอนะ เราก็เก็บเข้าไปนะใช้เบอร์ 0.5 นะครับ ไถขึ้นไปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ จากนั้น step ต่อมานะเมื่อเราสร้างฐานทรงเรียบร้อยนะครับเราก็จะมากันขอบนะครับ สำหรับแสกกลางนะด้านบนเนี่ยเราจะแบ่งเก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับด้านบนนะครับสำหรับนักเรียนช่างใหม่นะ เอาด้านล่างให้เสร็จก่อนนะครับ กันขอบนะครับการทุกครั้งใช้ นิ้วดึงหนังนะครับ ดึงหนัง ตั้งมีดแล้วก็ลากนะครับดึงหนังตั้งมีดแล้วลากนะครับผมใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวควบคุม น้ำหนักแรงเบานะครับผมอย่ากดเยอะนะครับหรือใช้ ทั้ง5นิ้วเนี่ย กดเข้าไปเยอะก็ไม่ได้นะครับต้อง ใช้แค่ความคมของใบมีดเท่านั้นนะครับ เพื่อลดการบาดเจ็บนั่นเองนะครับสำหรับ นักเรียนช่างใหม่นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะกันจรให้ลูกค้านะครับให้รอบศีรษะเลยนะครับ สำหรับการกันจรก็ค่อยๆฝึกกันนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าการกันจรเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นลักษณะในรูปตัว R ชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเห็นไหมครับฐานทรงเรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นทรงด้วยหวีเรียบร้อยต่อมาสเต็ปต่อมา เราจะมาทำในส่วนที่2นะครับนั่นก็คือส่วนของผมด้านบนนั่นเองนะครับ สำหรับคนผมชี้แบบนี้นะผมบอกเลยว่าการซอยสำหรับช่างใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพิ่งฝึกอย่าเพิ่งรีบกันนะครับเราก็ค่อยๆ ตัดนะครับซอยในสไตล์ของผมนะครับผมแนะนำว่าตัดซอยในสไตล์ของผมนะครับจะดีกว่านะครับผม ผมจะใช้วิธีการตัด หลังหวีนะครับเห็นไหมครับ และก็ใช้การตัดสลับฟันปลาแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็1สิ่งที่จะได้ ปลายผมไม่ทื่อนะครับ และ ความยาวออกด้วยนั่นเองนะครับลดความยาวและปลายผมไม่ทื่อนะครับไม่เหมือนการตัดตรงถ้าตัดตรงแน่นอนนะครับความยาวออกแต่ปลายผมเนี่ยดูไม่พริ้วนั่นเองนะครับสำหรับ เส้นผมที่เป็นเส้นใหญ่ และชี้แบบนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับเราก็เก็บ ขึ้นสูงเหนือใบหูนะครับ จริงๆแล้วความยาวเนี่ยเราต้อง ให้ใครกำหนดครับ เราต้องให้ลูกค้าเป็นตัวกำหนดนะครับเราไม่ได้กำหนดเองนะครับเราต้องถามลูกค้าทุกครั้งนะครับว่าลูกค้าต้องการความยาวแบบไหน ยาวมากยาวน้อยนะครับเพื่อ ให้ตรงตามใจลูกค้าได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะ ใช้วิธีการตัดสลับฟันปลาด้วยหลังหวีเหมือนเดิมนะครับสำหรับเส้นผมชี้นะครับผม นี่นะครับเราก็ค่อยๆเก็บ นะครับค่อยๆซอยไปทีละ เล็กทีละน้อยนี่ครับสำหรับช่างใหม่นะพอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มชินนะครับเวลาที่เราเริ่มตัดไปบ่อยๆ เราเจอทรงแบบนี้เราจะเริ่มชินนะครับผม ไม่ต้องไปเกรงนะครับ ให้ดูคลิปของผมบ่อยๆนี่ครับแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านเลยนะครับที่มาแบ่งปันกันเนี่ยก็ ดูหลายๆเทคนิคแล้วก็เอามาผสมรวมกันหล่อหลอมเป็นในสไตล์ของเรานั่นเองนะครับ และต่อมานะครับเราก็ต้องมา ลบขอบเล็กน้อยนะครับด้วยกรรไกรฟันปลานะครับ กรรไกรฟันปลาผมเน้นย้ำว่าให้เรา ทำการซอยด้วยหลังหวีนะครับสำหรับเส้นผมชี้แบบนี้นะ และใช้การตัดสลับฟันปลาแบบนี้นะครับไม่แนะนำให้ตัดตรงนะเพราะ1ผมชี้แบบนี้ถ้าตัดตรงจะบางเกินไปและทำให้ความชี้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราตัดสลับฟันปลาแบบนี้1สิ่งที่จะได้นะครับก็คือความพริ้ว2ความยาวออกไม่เยอะ นะครับและความชี้จะไม่เกิดขึ้น นั่นเองนะครับ ส่วน ด้านของการแสกกลางนะให้เรา ตัด 1 2 นะครับ 1 2 หวีเช็คนะครับสำคัญคือการหวีเช็คเพื่อนๆต้องหวีเช็คเพื่อ ให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราตัดออกไปเนี่ยโอเคนะพอดีแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับ และลูกค้าท่านนี้นะครับอยากให้ผมด้านบนเนี่ยมีความยาวที่ เลยคิ้วขึ้นมานะครับเพราะว่า ทำงาน ด้วยความร้อนจะร้อนนั่นเองครับเราก็ตัด ออกด้านหน้านิดหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับ เราจะมาลบขอบด้วยการเกา ก็คือการใช้ 5017 นะครับคว่ำลงนะครับจากนั้นเกาขอบนะครับตรงไหนที่ยังชี้อยู่นะยังมีเป็นขอบ ยังไม่ดูแบบ smooth เข้ากับฐานทรงเราก็เกานะครับค่อยๆเกา นะครับเพื่อให้ขอบเนี่ยออกไปนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะดู smooth แล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับรองทรงกลางนะครับตัดด้วยหวีแล้วก็ แสกกลางนะครับยอดฮิตเลยนะครับช่วงนี้นะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย